เฮ้ย มาสเตอร์เกมเมอร์ว่ะ มันมาทำคลิปว่ะ ไอ้มาสเตอร์เกมเมอร์ เพื่อเธอคนเดียวเลยมาสเตอร์เกมเมอร์ แอบมาทำคลิปคนเดียวตอนดึกๆมาเล่นกับใครวะ ดูแป๊บ เล่นคนเดียวครับ โอ้โหแม่ทอมสันสบายละกูอะสบายละกูโดนละต้องมาไล่คนอื่นก่อนไว้มันมีเพซีอยู่ไอแอสลี่แอสลี่เพซีแอสลี่เพซี ไอไอแอดไอแอดไอตัวผู้ชายไอตัวร้องดังๆอะ มันมีคน เจอเลยว่ะเจอเลยว่ะเจอเลยว่ะ เจอเลยว่ะเปปะทุกคนว่าเปปะ ไม่เปว่ะ ไม่เปก็เอาไปก่อนหนึ่งทีเอาไปก่อนหนึ่งที ว่าไงมาซื้อเกมมาเลยตายากไปแล้ว เฮ้ยฉีกว่ะฉีกว่ะเอาเรื่อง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  เดี๋ยวผมจะรอบนี้ผมจะย่อหลอกแล้ว โอ้แม่เทพอีกแย่แล้ว เปลี่ยนก่อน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  มาตีก่อนหนึ่งทีครับแล้วค่อยกลับไปไล่ต่อ ให้เขาคิดว่าเราเลิกไล่เขาแล้ว นี่ไงล่ะมาเซอร์เกมเมอร์มานี่ไปไหน แอบมาทำคลิปคนเดียวดึกดึกดื่นดื่นดึกดึกดื่นดื่นล่ะไม่หลับไม่นอน ไม่หลับไม่นอน อุ้ยมันปั่นยับเลย ใจเย็น เฮ้ย มาสเตอร์เกมเมอร์ชักปลั๊กอะครับทุกคน คิดดูดิ มาสเตอร์เกมเมอร์ชักปลั๊กไปแล้วอะครับตายไอ้นี่ตายยาก ดูดิครับ ทุกคนดูดิครับว่าไงครับ เจอผมถึงกับต้องชักปลั๊กอะ โอ้โหไม่ถึง ยึกยักเหรอมึงยึกยักกันมึงมานี่ดิ อันนี้อันนี้ โอ้มาสเตอร์เกมเมอร์ชักปลั๊กครับทุกคน ดูดิ พวกมึงกูถามจริงๆนะ อะไร อะไร โอ้มาสเตอร์เกมเมอร์ชักปลั๊ก เหลือจะเชื่อ ทุกคนคิดว่าไงครับกับเหตุการณ์เหตุการณ์แบบนี้ครับยูทูบเบอร์สามล้านกว่า sub อะครับ ถึงกับต้องชักปลั๊กหนีอะ คิดดูดิ คือถ้าเขาเจอผมคือเขาต้องชักปลั๊กหนีเลยอะทุกคนคิดว่าไง นี่ผมเล่นหมูนะเว้ยทุกคนคิดดิ อันนี้คือผมเล่นหมูนะครับ ทุกคน นี่เรื่องจริงคือผมเล่นหมูเนี่ย จานเจยังไม่ไหวอะครับ หืมไม่ได้มองหลังกันเหรอ ฮะ เอามันวิ่งไปเลยไอ้เหี้ย โหเขาไม่ได้มองหลังจริงด้วย มองตอนนี้ก็ช้าไปแล้ว เน็ตหลุด no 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 เน็ตหลุดไม่ no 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 คืออมพระมาพูดก็ไม่เชื่อครับจังหวะเนี้ย no ครับ no ครับอมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่อครับ มีใครเชื่อไหม มีคนเชื่อหรือเปล่าครับไหนคนที่เชื่อบอกสิ no ครับ no ครับ no ครับ จะใช้เน็ตหลุด backup มาดิมได้นะครับ <laughs> เน็ตหลุด stream ไม่จานเจไม่ได้ stream ครับเมื่อกี้ผมดูแล้วผมพับจอไปดูเลยตอนผมกดเจอจานเจอ่ะ <laughs> ผมจะดูว่าจานจานเจไม่ stream หรอกเวลานี้เที่ยงคืนกว่าตีหนึ่ง ฮะ วิ่งไปทางไหนวะ ไม่ไหวเลยมาเซเกมเมอร์ สายเนียนในทุ่งข้าวโพดงั้นเหรอ ไปนู่นละ จะโมลิไม่ได้โมลิเลยทุกคนว่าไงวะ โอ้โหอุตส่าห์เอาโมลิมาสีเขียวซะด้วย แบบว่าเพื่อคนคนนี้คนเดียวโดยเฉพาะ หนีเฉยเลย เอ้ามันปั่นเครื่องไหนวะทุกคน เครื่องนู้นเหรอ เย่แล้วมันไม่ปั่นไฟแล้วครับ ผมว่าทรงนี้นะ ทุกคน หายากเลยวะ ฮะ โดนด้วยเหรอ ถามจริงๆแว่น โอ้โห เจตนารมณ์มันก็ชัดเจนเกินไปหรือเปล่าล่ะหืม อันนี้โมลีได้ปะ สักหน่อย เอามาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ ข้างบนนี้เป็นยังไงบ้างขอสำรวจหน่อย ฝั่งนี้มีรู จันเจไม่ใช่ปลาก็แย่อยู่นะปั่นไวจัดไม่หรอกถ้าปั่นไวหัวมันก็ติดระเบิดไงมันต้องไปแก้หัวไปไอโน ตายจานเจตายแน่เพราะกลัวโมลิมาอย่างก็ตายเกมเนี้ย <laughs> แต่คนอื่นอาจจะรอดดูดิครับทุกคนดูดิครับนี่ครับผมให้ทุกคนดูครับ ดูดิครับ บักฮาครัว ดูครับ อย่าเปิดนี่ก่อน ดูครับทุกคนดูครับ มาเซอร์ครับ ว่าไงครับทุกคนดูดิ Have Happy New Year Have a great day Have a nice week Have a nice weekend Have a nice week มึงนี่ใครเนี่ยจานเจมึงเป็นเพื่อนอะไรเนี่ย มึงเป็นเพื่อนอะไรเนี่ย ไอ้ข้างล่าง ไอ้ข้างล่างมัน พิมพ์ มันคือใคร <laughs> โอ้จบกันครับ แย่แย่แย่ไม่ไหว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  เออ ชักปากชักปากไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว